ในอาณาจักรฟันสะอาด มีเจ้าหญิงตัวน้อยชื่อว่า เจ้าหญิงฟันสะอาด เจ้าหญิงเป็นเด็กที่รักการดูแลตัวเองมาก และหนึ่งในสิ่งที่เจ้าหญิงทำทุกวัน คือการแปรงฟันทุกเช้าและเย็น เพราะเธอรู้ว่าการแปรงฟันช่วยให้ฟันแข็งแรงและไม่เป็นโรคเหงือก แต่มีเด็กคนหนึ่งชื่อว่า เจ้าชายนักผจญภัย เขาไม่ชอบแปรงฟันเลย เขาคิดว่าแปรงฟันเป็นเรื่องน่าเบื่อและเสียเวลา เมื่อเจ้าชายนักผจญภัยเห็นเจ้าหญิงฟันสะอาดแปรงฟันทุกวัน เขาก็หัวเราะแล้วพูดว่า ทำไมต้องแปรงฟันทุกวันด้วยล่ะ ฟันของฉันยังไม่เจ็บเลย เขาชอบเล่นสนุกและวิ่งเล่นกับเพื่อนๆมากกว่า วันหนึ่ง เจ้าหญิงฟันสะอาดตัดสินใจพาเจ้าชายนักผจญภัยไปยังป่าลึก เพื่อพบกับมังกรแห่งความขี้เกียจ มังกรตัวนี้อาศัยอยู่ในถ้ำมืด และมีฟันที่สกปรกและเน่าเสีย มังกรเล่าให้ฟังว่า ตอนแรกฉันก็ไม่แปรงฟันเหมือนกัน เพราะคิดว่าไม่สำคัญ แต่วันหนึ่งฟันของฉันเริ่มเจ็บ และไม่สามารถกินอาหารได้อย่างปกติ เจ้าหญิงฟันสะอาดพูดว่า นั่นแหละค่ะ ถ้าเราดูแลฟันตั้งแต่เริ่มต้น ฟันของเราจะสุขภาพดี และเราไม่ต้องเจอปัญหาแบบมังกร มังกรเริ่มเล่าให้เจ้าชายนักผจญภัยฟัง ถึงความเจ็บปวดที่เกิดจากฟันที่เน่าเสีย มังกรไม่สามารถกินขนมหวานที่ตัวเองชอบได้ เขาพูดด้วยเสียงเศร้าว่า ตอนนี้ฉันอยากแปรงฟันมาก แต่ก็ทำได้แค่ฝัน เพราะฟันของฉันมันไม่เหมือนเดิมแล้ว เจ้าชายนักผจญภัยเริ่มเข้าใจแล้วว่า การแปรงฟันเป็นสิ่งที่สำคัญและไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อเลย เขาสัญญากับเจ้าหญิงฟันสะอาดว่าจะเริ่มแปรงฟันทุกวันเพื่อสุขภาพที่ดีของตัวเอง เจ้าหญิงฟันสะอาดสอนเจ้าชายนักผจญภัยให้แปรงฟันอย่างถูกวิธี และไม่ลืมแปรงฟันทุกวัน เจ้าชายนักผจญภัยยังได้เรียนรู้ว่า นอกจากการแปรงฟันแล้ว การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เช่น ผัก ผลไม้ และดื่มน้ำมากๆ ก็ช่วยให้ฟันแข็งแรงและสุขภาพดี ตั้งแต่นั้นมา เจ้าชายนักผจญภัยก็แปรงฟันทุกวัน และเขาก็รู้สึกดีขึ้น ฟันของเขาแข็งแรงและไม่เจ็บเหมือนมังกร เขากลับมาเล่นสนุกได้อย่างมีความสุข เพราะไม่ต้องกังวลเรื่องฟันเจ็บอีกแล้ว